นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีครับนักเรียน ครับวันนี้ก็เดี๋ยวเรามา เช็คชื่อก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว ไป ดูหน้างานกันว่า สิ่งที่เราจะเรียนวันนี้ อะไรบ้าง นะครับโอเคนะครับก็ เช็คชื่อก่อนแล้วกัน กลุ่ม สองครับ สองหนึ่งครับสองหนึ่งนะครับ ณัชนนท์ จักราวุธ กรทักษ์ นวพล วัชรพล ทศทีนพพงศ์ มหาสมุทร ปฏิพัฒน์ คุณทวี ธีรพัฒน์ เตชะสิทธิ์ พิมพิการนนทวัฒน์ อานัท ศิริวัฒน์ สุริวัฒน์ พิสิทธิ์ ณัฐพัฒน์มาไหมครับยังอยู่ไหมยังอยู่ปะอยู่ปะหรือออกอะ ออกไหม อยู่นะ โอเคครับ สิบ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับสิ่งที่ครูจะสอนเราอธิบายให้กับเรานะครับบอกก่อนนะครับ งานเชื่อมเนี่ยนะครับนะต่างคนที่ว่า คือไม่ชอบ นะมันมันเป็นเรื่องที่หลายคน คือความท้อหรือความที่ว่า ความเพียรของการเรียนเนี่ย นะถ้าเป็นงานเชื่อมเนี่ยบอกเลยนะครับ คนเขาไม่อยากเรียนกัน นะครับ เกี่ยวกับ แบบเราวัยรุ่นเพื่ออะไรลักษณะแบบนี้ ดังนั้นนะครับ ทุกทางทุกวิถีอาชีพนะครับ มีความสำคัญทั้งหมด แต่อย่าลืม เราอยู่ในไทย อยู่ในประเทศ อยู่ในบริบทประเทศเราพัฒนาเนี่ย บอกก่อนนะครับ สาขาที่ขาดแคลน แล้วก็แรงงาน ที่มีทักษะมีความรู้แล้วก็ หาได้ยากที่สุดนะครับบอกเลยนะครับก็คือสาขาเกี่ยวกับ ช่างงานเชื่อม นะครับอันนี้ก็เป็นการวิจัยมาแล้ว ยิ่งพื้นแบบจังหวัดเรานะครับชายทะเล หรือมีอุตสาหกรรมใหญ่ๆ แน่นอนครับ ต้องมี คนรู้จัก ต้องมีการเรียนรู้ต้องมีการทำงานเกี่ยวกับโครงสร้าง อันนี้แหละครับ เลย เลย เป็นสาขาวิชาที่ขาดแคลน นะครูเล่าให้ฟังแล้ว นะครับงานเชื่อมเนี่ย ค่าแรงขั้นต่ำนี้ไม่คุยนะครับ นะมากกว่านั้นเยอะ สองเท่าสามเท่า นะครับยิ่งเรามีความสามารถมีทักษะ เกี่ยวกับ ฝีมือ นะอันนี้ก็คูณสี่คูณห้าเลยของค่าแรงขั้นต่ำ โอเคนะครับ ดังนั้น ครูแต่ละสัปดาห์ ครูพยายามจะสอนเทคนิควิธี ครูพยายามจะสาธิต ให้กับพวกเราดู นะแล้วก็ยกตัวอย่าง เพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรา ฝึกน้อย นะครับแล้วก็ ลงน้อย ก็คือที่ครูสอนเนี่ยคือให้เราไปต่อยอด นะไปพัฒนา นะหรือว่าสถานที่ อูหรือบ้าน หรือสถานที่ที่เรามีอุปกรณ์เครื่องมือเราไปต่อยอดได้ อันนี้แหละครับ นะครูก็มาบอก มาคุยอธิบายให้เราเข้าใจก่อน ไม่งั้น นะเดี๋ยวครูสอนไปอธิบายไป นะครับ นะเราจับจุดไม่ถูกนะเรายิ่งปวสด้วยนะครับ นะยิ่งต่างต่างแผนกด้วยเนี่ยนะครูเป็นห่วง หลัก เน้นเกี่ยวกับ การเชื่อมแบบ แบบไม่ไม่เล่นๆแล้วก็คือหมายความว่าก็มีการต่อชิ้นงานแล้ว นะเมื่อครั้งที่แล้วคือเราอยู่ข้างบนใช่ไหมครับคือเชื่อมบนชิ้นงานใช่ไหมครับตอนนี้คือเอาชิ้นงานมาชนกันละ แล้วก็ทำการเชื่อมเชื่อมยาวแล้ว รู้เลย ว่าใครเชื่อมได้ไม่ได้ ใครเชื่อมติดไม่ติดใครเชื่อมสวยไม่สวย นะครับพร้อมทั้งจะมาหักด้วยเครื่องอัดไฮดรอลิกอันนี้ นะครับว่า หักยังไงเป็นแบบไหนยังไงบ้างขั้นตอนวิธี โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไป ดูแล้วก็ไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วก็เดี๋ยวครูสาธิตไม่เยอะหรอกแวบหนึ่ง หลักให้ดีนะครับก็คือเรา มองจำ มองจำที่ครูสาธิต แล้วก็เอาไปใช้ ตราบใด ถ้าเรา มองจำ เอาไปใช้ มองเข้าใจจำมองจำเข้าใจ มองจำไม่เข้าใจก็ถาม เข้าใจละ ครูไม่ได้นึกเองนะ อาจารย์ครูก็บอก เองไม่เข้าใจเองถามอาจารย์เลยเองไม่เข้าใจเองถามเพื่อนเลยเองไม่เข้าใจถามผู้รู้เลย โอเคนะก็เดี๋ยวสาธิตให้ดูมอง สงสัยอะไรก็ถาม อาจารย์มันติดยังไงมันทำยังไงยกสูงกว่าเป็นยังไงปรับกระแสไฟเป็นยังไงอะไรเนี่ยถาม นะครับครูก็จะตอบตรงนั้นแหละ นะเพราะบางครั้งครูอาจจะเรียบเรียงหรือลำดับเหตุการณ์ไม่ถูกบางคนเป็นไวบอกก่อน บางคนสองสัปดาห์บางคนสัปดาห์เดียวบางคนชั่วโมงเดียว บางคนเป็นเดือนสองเดือนเป็นยังไม่ได้แล้วก็มี ดังนั้นสิ่งที่เราเข้าใจสิ่งที่เราเรียนรู้กันก็คือมอง หรือโบราณเขาเรียกว่าครูพักลักจำ นะมองอาจารย์มองผู้รู้ก่อน โอเคนะก็เดี๋ยว อาสามาเบิกของแล้วก็เดี๋ยวไปฝึกไปปฏิบัติกัน โอเคครับเดี๋ยวไป